ตัวนี้นะคะจะเป็นปั๊มน้ำซิตี้นะคะ อันนี้เป็นกล่องที่เราเก็บไว้นะคะ แต่ตัวปั๊มน้ำเขาจะมาเดี่ยวๆแบบนี้เลยนะคะ นี่จะเป็นปั๊มน้ำ HONDA City ปี เก้าหก ถึง สองพันสอง นะคะ ตัวนี้จะแท้นะคะ แท้ศูนย์นะคะ ตัวนี้ ก็หน้าตาจะอย่างนี้เลยนะคะ Honda City ปี หนึ่งเก้าเก้าหก นะคะ ถึง สองพัน สองพันสอง นะคะ ก็เขาจะมียางโอลิงมาใส่มาในนี้ให้เลยนะคะ หน้าแปลนนี้เขาจะคล้ายๆกับ Honda Civic ปี ปีเก้า ปีแปดแปดนะคะ ต่างกันที่ตรงนี้นะคะ เฟืองตรงนี้ ตัวนี้ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ สำหรับปั๊มน้ำ HONDA City ปี หนึ่งเก้าเก้าหก ถึงปีหนึ่ง ถึงปี สองพันสอง นะคะ